ไม่เคยคิดจะเป็นครูด้วยซ้ำ <laughs> ตอนเด็กอยากเป็นนักบอลถนัดอย่างเดียวคือเตะบอลครับตอนม.4 ก็เป็นคนเดียวที่ไม่สามารถแก้สมการได้ไม่รู้จักสมการ <laughs> ตอนม.4 นะครับซึ่งจริงๆเขาควรจะเรียนตั้งแต่ม.2 อ่ะผมเป็นคนเดียวที่ทำไม่ได้แต่มันก็เป็น point หนึ่งที่เรารู้สึกแบบประทับใจคุณครูฟิสิกส์คนแรกของเราชื่อคุณนิ่มผมเป็นท้ายแถวอ่ะผมเป็นคนสุดท้ายเด็กมี51คนผมสอบได้ที่51อ่ะแล้วเวลาเรียนฟิสิกส์อ่ะมันต้องเฉลยบนกระดานอย่างเงี้ย ซึ่งแน่นอนหัวแถวมาจากห้องคิงทั้งหมดอะไรเงี้ยเขาเสร็จกันใน5นาทีแล้วมีผมคนเดียวที่ไม่เสร็จอ่ะแต่ครูเขาก็รอผมนะและเขาก็ไม่ทิ้งผมอ่ะจนก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองชอบฟิสิกส์มองเห็นภาพเวลาเขาสอนอะไรเงี้ยตอนนั้นกำลังจะจบที่มช.ครูคนเนี้ยที่สอนม.ปลายผมเนี่ยสอนฟิสิกส์เนี่ยที่เคยรอผมตอนม.4 ก็ไปคุยกับเพื่อนผมคนนึงว่าที่โรงเรียนจะรับครูฟิสิกส์ใหม่ไอ้เพื่อนผมคนเนี้ยมันก็เลยบอกว่าเอ้ยผมจะจบพอดีลองดูไหมเราก็เลยลองมาดูก็กลายเป็นครูคนที่รอเราวันนั้นอ่ะก็เป็นคนที่เรียกเรากลับมาเป็นครูอีกวันหนึ่งผมก็กลับจบจากมช.ก็กลับมาสอนที่เดิม